สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ English Me Up นะคะ และในวันนี้ค่ะทุกคนจะได้พบกับอาจารย์นุ้ยในส่วนของการสอบ IELTS Part Reading ค่ะ ในส่วนของการสอบ IELTS Part Reading นะคะ ผู้สอบค่ะมักจะมีปัญหาในส่วนของคำศัพท์ ที่แม้ว่าจะเตรียมตัวมาแล้วเป็นอย่างดีก็ตาม แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเจอคำศัพท์ที่ไม่รู้ได้ และถ้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เราก็ต้องมีเทคนิคในการเดาขั้นเทพค่ะมาช่วยชีวิตเราไว้และวันนี้นะคะ อาจารย์นุ้ยก็ได้นำเทคนิคดังกล่าวเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกัน ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ
สำหรับการเดาคำศัพท์นะคะจากบริบทเนี่ยก็จะมีหลักๆทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันค่ะ โดยที่ประเภทแรกนะคะคือการเดาจากความหมายหรือการพูดซ้ำค่ะ โดยที่การเดาจากความหมายนะคะ บางทีค่ะจะมีคำที่มาช่วยบอกใบ้ว่าคำนี้คือความหมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า means in other ways หรือ to be called เป็นต้นค่ะ และถ้าไม่ได้มาเป็นคำแบบนี้นะคะ บางทีค่ะอาจจะมาเป็นเครื่องหมาย ยกตัวอย่างเช่นเครื่องหมายลบนะคะ ดังที่ปรากฏในตัวอย่าง หรือบางทีก็มาเป็นคอมมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำที่เป็นความหมายนะคะ แล้วก็ตามด้วยคอมมาปิด อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สมมุติว่าเกิดมาในชีวิตนี้เราไม่เคยเจอคำว่า duplicity มาก่อนนะคะ แต่เมื่อเราเห็นเครื่องหมายลบค่ะ ตามมาด้านหลัง duplicity เนี่ย ให้เดาได้เลยค่ะว่าสิ่งที่ตามหลังเครื่องหมายลบมาอีกทีเนี่ย จะต้องเป็นความหมายของคำว่า duplicity แน่นอนนะคะ ลองดูเลยค่ะ Jack's duplicity crafty dishonesty นะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีคำว่า dishonesty ที่แปลว่าไม่ซื่อสัตย์ ดังนั้นค่ะ จึงหมายความว่า duplicity เนี่ยจึงแปลว่าความไม่ซื่อสัตย์เช่นกันนะคะ และแบบที่สองค่ะ คือการเดาจากคำเหมือนนะคะ หรือ synonym โดยที่ในการเดาจากคำเหมือนค่ะ จะมีคำว่า or มาบอกว่าเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ค่ะต้องระวังให้ดี ดูให้ดีว่า or ที่ปรากฏเนี่ยเป็นการขยายคำศัพท์นะคะ ไม่ใช่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่การบอกความหมายที่เหมือนกัน แต่จะเป็นประโยคคำถามหรือประโยคให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปค่ะ อ่าทีนี้ก็ลองมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ The baseball coach punished the team's duplicity อ่าสมมติว่าเราไม่รู้จักคำว่า duplicity อีกแล้วเนี่ย แต่ข้างหลังเราเห็นคำว่า or ค่ะ แล้วตามด้วยคำว่า deceitfulness ค่ะ deceitfulness แปลว่าการโกงนะคะ หรือความไม่ซื่อสัตย์นั่นเอง ดังนั้นค่ะ จึงเป็นคำที่ความหมายเหมือนกับ duplicity นั่นเองนะคะ และในส่วนต่อมาค่ะ ประเภทที่ สาม คือการเดาจากคำตรงกันข้ามค่ะ คำตรงกันข้ามเนี่ยหมายความว่าถ้าสมมติว่าคำศัพท์ที่เราไม่รู้จักเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าคำตรงกันข้ามของมันค่ะ เป็นความหมายบวก ดังนั้นหมายความว่าคำศัพท์ที่เราไม่รู้จักตัวเนี้ยจะต้องเป็นความหมายลบแน่นอนนะคะ หลักในการเดาค่ะ บางทีเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราอ่านประโยคที่มีคำศัพท์ที่เราไม่รู้จักค่ะ อ่านแล้วยังไม่รู้นะคะ ให้อ่านประโยคต่อไป เพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีคำที่มีความหมายตรงกันข้ามมาปรากฏอยู่ เพื่อเป็นการชี้ว่าคำศัพท์ที่เราไม่รู้เนี่ยแปลว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น It was your duplicity that caused me to break up with you เป็นเพราะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรก็ไม่รู้แหละทำให้ฉันเลิกกับคุณค่ะ ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์เนี่ย ฉันก็ไม่จำเป็นต้องเลิกกับคุณหรอก ดังนั้นหมายความว่า duplicity เนี่ยจึงแปลว่าความไม่ซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ หรือตัวอย่างที่สองค่ะ Unlike my last employee who had integrity ไม่เหมือนลูกจ้างคนก่อนที่มีความซื่อสัตย์อะ You have nothing more than duplicity คุณไม่มีอะไรเลยนอกเหนือจากความไม่ซื่อสัตย์นะคะ เป็นการบอกใบ้ว่า duplicity เนี่ยแปลว่าไม่ซื่อสัตย์นั่นเอง ต้องมีความหมายลบแน่นอน เพราะว่า integrity ค่ะ เป็นความหมายบวก แค่นั้นเอง และในส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วนที่สี่นะคะ เป็นการนำคำอธิบายหรือตัวอย่างค่ะ มาช่วยในการเดาคำศัพท์นะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ปรากฏเนี่ยอาจจะมีคำว่า such as หรือ for example ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราไม่รู้จักคำว่า animal เนี่ยว่าแปลว่าอะไร แต่ข้างหลังค่ะเราเห็น cats dogs fish แบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นประเภทของสัตว์ ดังนั้นเนี่ย animal จึงหมายถึงสัตว์นั่นเอง อ่ะทีนี้มาลองดูตัวอย่างเลยค่ะ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยไม่ได้มีคำว่า such as หรือ for example ปรากฏนะคะ แต่เป็นการยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดทีเดียว His duplicity involve his duplicity สมมุติว่าไม่รู้จักคำว่า duplicity อีกแล้วค่ะ involve lowering his employees' salaries and then stealing the money จะเห็นได้ว่าเป็นตัวอย่างที่เป็นในแง่ลบทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลดเงินเดือน แล้วก็ขโมยเงินนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าพวกการกระทำเหล่านี้มันเป็นการกระทำของความไม่ซื่อสัตย์หรือการโกงนั่นเองค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะ I was aghast ฉันรู้สึกขนลุกนะคะ รู้สึกไม่ชอบใจ รู้สึกขยะแขยง at her duplicity when she stole my diamond earrings ขโมยตุ้มหูเพชรไปเลยนะคะ แล้วก็ไปขายบน eBay ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าตรงนี้ค่ะ stole my diamond earrings นะคะ เป็นกริยา เป็นอาการ เป็นการกระทำของความไม่ซื่อสัตย์นั่นเอง โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าการเดาความหมายเนี่ยจากบริบทไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แต่เดาแล้วนะคะ จะต้องเดาให้ออกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคำที่เรามองอยู่เป็นความหมายบวกหรือความหมายลบนะคะ สมมุติว่าในประโยคที่มีคำที่เราไม่รู้ค่ะ ไม่มีตัวบอกใบ้ใด ๆ เลย ว่าแปลว่าอะไร ให้อ่านต่อไปอีกหนึ่งประโยคนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีคำที่มาช่วยบ่งชี้คำที่เรามองหาอยู่ก็เป็นได้ค่ะ โอเคค่ะ และขอให้ทุกคนโชคดีกับการเดาคำศัพท์นะคะ สวัสดีค่ะ
Preparing for the test? Let's explore more tactics to achieve your goal. Just visit Eng Me Up, the complete blog, at blog dot english me up dot com.
อย่าฝากอนาคตไว้กับคำโฆษณา อันดับหนึ่ง ที่แรก ยอดนิยม รับรองผล เพราะใครๆ ก็พูดได้ พิสูจน์ก่อนสมัคร ENG ME UP ที่เดียวที่กล้าเปิดเผยโครงสร้างหลักสูตร สไตล์การสอนให้เลือกเน้นๆ ก่อนตัดสินใจ เพราะอนาคตไม่ได้มีไว้เสี่ยง แค่เตรียมให้ตรงจุด เข้าให้ถึงแก่น พิสูจน์แล้วด้วยสถิติ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ บรรลุเป้าหมายตั้งแต่ครั้งแรกที่สอบ